วันที่หนึ่งพฤษภาคม ของทุกปี เป็นวันกรรมกรสากล หรือในเมืองไทยเรียกว่าเป็นวันแรงงานแห่งชาติ เป็นวันเฉลิมฉลองถึงการต่อสู้เรียกร้องสิทธิ ของชนชั้นกรรมกร ใน ในประเทศต่างๆ เมื่อพูดถึงคำว่ากรรมกร หรือวัน คนชนใช้คนชั้นแรงงานนั้น คนทั่วไปอาจจะมอง ในความรู้สึกที่ดูถูกเหยียดหยามว่าเป็นชนชั้นต่ำ แต่ที่จริงคำว่ากรรมกร หรือคนชั้นแรงงานนั้น เป็นผู้ ที่เสกสรรงานต่างๆให้เกิดขึ้นในสังคม เพราะฉะนั้นกรรมกรจึงไม่ใช่คำที่ต่ำ ในทางพระพุทธศาสนานั้นคำว่ากรรมกระหรือกรรมกรแปลว่าผู้ทำกรรม ใครก็ตามถ้าทำกรรมได้ชื่อว่ากรรมกรทั้งสิ้น จะทำจะพูดจะคิด ชื่อว่ากรรมกรแปลว่าผู้ทำกรรม มานพสองคนชื่อว่าวาเสธมานพและภารทวาชมานพ เกิดความสงสัยว่า บุคคลประเภทไหนจึงจะชื่อว่าเป็นพราหมณ์ ภารทวาชมานพเห็นว่า บุคคลที่เกิดดีทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายพ่อฝ่ายแม่ มีครรภ์เป็นที่ถือปฏิสนธิบริสุทธิ์เจ็ดชั่วบรรพบุรุษไม่มีใครคัดค้านติเตียน ด้วยอ้างถึงชาติกำเนิดได้ ด้วยเหตุเพียงเท่านี้จึงจะชื่อว่าเป็นพราหมณ์ ส่วนวาเสฏฐมานพนั้นเห็นตรงกันข้ามบอกว่าคนที่มีศีลมีความประพฤติดีถึงพร้อมด้วยวัด ด้วยเหตุเพียงเท่านี้จึงจะชื่อว่าเป็นพราหมณ์ มานพสองคนนั้นตกลงกันไม่ได้ ได้ทราบข่าวว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ราวป่าอิจฉานังคละใกล้บ้านอิจฉานังคละคาม ก็เลยเข้าไปเฝ้าและทูลถามความสงสัยของตัวเองว่าใครที่แท้จริงที่ว่าเป็นพราหมณ์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสบอกว่า คนเราทุกคนนั้น ถูกเรียกเพราะกรรมคือการกระทำ ไม่เหมือนสัตว์เดรัจฉานสัตว์เดรัจฉานนั้นมันมีความแตกต่างเพราะชาติกำเนิด แต่คนเราทุกคนนั้น ประกอบอาชีพหรือทำหน้าที่อะไรก็เรียกชื่ออย่างนั้น เช่น มีอาชีพร้องเพลงก็เรียกชื่อว่านักร้อง ทำนาก็เรียกชื่อว่าชาวนา เป็นสอนหนังสือก็เรียกว่าเป็นครู หรือค้าขายก็เรียกว่าเป็น พ่อค้าอะไรทำนองนี้ เพราะฉะนั้นในแง่ของพฤติกรรมต่างๆความประพฤติของคนเราก็เช่นเดียวกัน คนเรานั้นพระองค์ตรัสสรุปว่าณชัจจาวสโลโหติ คนเราจะเป็นคนชั่วคนถ่อยเพราะชาติกำเนิดก็หาไม่ณชัจจาโหติพรามโน คนเราจะเป็นคนจะเป็นพราหมณ์คือเป็นคนดีเพราะชาติกำเนิดก็หาไม่ กัมมุนาวสโลโหติ คนเราเป็น คนชั่วคนถ่อยเพราะกรรมคือการกระทำ กัมมุนาโหติปรามโน เป็นพราหมณ์หรือเป็นคนดีเพราะกรรมคือการกระทำ เพราะฉะนั้นกรรมคือการกระทำเท่านั้นเป็นเครื่องที่แบ่งแยกคนเรา ทำให้คนเราเป็นคนชั่ว ทำให้คนเราเป็นคนดี เพราะฉะนั้นแม้จะเกิดในวรรณะไหนก็ตาม เป็นกษัตริย์ เป็นพราหมณ์ เป็นแพศย์ เป็นศูทร เมื่อทำกรรมดีก็ชื่อว่าเป็นคนดี เมื่อทำกรรมชั่วก็ชื่อว่า เป็นคนชั่ว เพราะฉะนั้นชาติกำเนิดไม่ใช่ตัวที่จะแบ่งแยกคนเรา เพราะฉะนั้นเราทุกคนแม้จะใช้แรงงานแท้ที่จริงคนเราทุกคนใช้แรงงานด้วยกันทั้งนั้น จะใช้แรงงาน ร่างกาย จะใช้แรงงานสติปัญญา เพราะฉะนั้นใช้แรงงานก็ถือว่าเป็นกรรมกรด้วยกันทั้งนั้น แม้จะเกิดในวรรณะไหนก็ตาม ชนชั้นไหนก็ตาม เพราะฉะนั้น เราจงภูมิใจแล้วก็ทำกรรมของเราเนี่ย ให้มันดี ทำกายของเราให้เป็นกายสุจริต ทำวาจาของเราให้เป็นวจีสุจริต ทำใจของเราให้เป็นมโนสุจริต เมื่อไรก็ตามถ้าเราสามารถทำกายทำวาจาทำใจของเราได้นั้นให้ให้เป็นกรรมที่ดี เป็นการกระทำที่ดี การพูดที่ดี การคิดที่ดี การกระทำต่างๆเหล่านั้นก็เป็นบุญเป็นกุศล เพราะฉะนั้นคำว่ากรรมกรก็ไม่ใช่สิ่งที่จะมาดูถูกดูหมิ่น ถ้าเราทำดี ทำบุญ ทำกุศล บุญกุศลก็เกิดมีแก่ตัวเรา ขอเจริญพร